ช่วง Color Jam ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วง Color Jam ค่ะในรายการ Colourful Colour Yo ค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้ต้องโทรศัพท์เข้ามานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สี่ นะคะ และ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หก ค่ะ เพราะว่าเรายังอยู่กับคุณหุยจาก Home Pro ค่ะ บอกว่ามีรางวัลนะคะ ให้กับคุณผู้ชมนะคะ ที่โทรศัพท์เข้ามา เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ตองนะคะ เตรียมโทรเข้ามาเองแล้ว
คือจะจะไปหยิบโทรศัพท์แล้วครับ เพราะว่าสิ่งที่พี่หุย
แอบโทรแอบโทรเอง
แอบโทรเองได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ต้องแย่งท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะดูแลให้ได้
อ๋อเหรอครับ โอ้โหขอบพระคุณครับ
นี่
ค่ะไม่ต้องแย่งค่ะ
พี่หุยครับ พี่หุยยังใจดีสำหรับกับผมเสมอเลยครับ
จะจะล้างแอร์กี่เครื่องดีคะ
โอ้โหที่บ้านเนี่ยรอรออยู่แล้วครับ เมื่อกี้ในช่วงที่ผ่านมาเห็นไหมครับว่า
ค่ะใช่ค่ะ
คุณพี่หุยนะครับมองไปถึงกลุ่ม target ที่เป็นผู้หญิงด้วย
อืม
คืออยากจะเปลี่ยนแต่ว่าอาจจะไม่มีทักษะในงานช่างนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ทาง Home Home Pro นะครับก็จะมีบริการให้
ค่ะ
นะครับเรื่องตรงนี้
จริงๆแล้วเนี่ยที่อาจารย์ตองนะคะได้เคยได้พูดมาในเรื่องของการจัดเก็บในเรื่องของต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วทาง Home Pro นี่มีมีมันเก่าสามารถที่จะมาเกี่ยวข้องได้ไหมคะอาจารย์
แน่นอนครับคือจริงๆแล้วเราคุยกันเรื่องการสร้างความสุขใน
ในบ้าน
ในในบ้านของเรานะครับพี่หุยซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดพื้นที่ความสุขของคุณเนี่ยมันไม่สะอาด
ค่ะ
อืม
มันมันดูแล้วมันมันมอซอเสื่อมโทรมไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
ค่ะ
เนี่ยนะครับแน่นอนว่าคุณคงจะหาความสุขได้ยากนะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ที่ Home Pro จัดการบริการอันนี้มาให้เนี่ยผมเชื่อว่า หลายๆคนเนี่ยน่าสนใจทีเดียวกำลัง
ค่ะ
ค่ะ
สนใจอยู่ มีประเด็นหนึ่งครับพี่หุยอยากจะเรียนถามพี่หุยว่าในกรณีที่การจัดแต่งบ้านของเราเนี่ยครับบางทีมันอาจจะไม่พอดีไปเสียทุกอย่างกับการซื้อมาวางมันมีองค์ประกอบบางอย่างอย่างเช่นการอาจจะทำแผงไม้เพิ่มเพื่อให้พื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นพื้นที่เก็บของ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไอการทำแผ่นไม้เพิ่มหรือแผงไม้ต่างๆพวกนี้ครับอันนี้เราสามารถเข้าไปใช้บริการของ Home Pro ในส่วนไหนได้บ้างครับ
คือเราก็มีบางสาขานะคะที่มีเรื่องของแผนก
ค่ะ
Wood Center นะคะแ
อ๋อ Wood Center
อืม
ผนกนี้เนี่ยก็จะเป็นแผนกไม้
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะที่แบบว่าลูกค้าเนี่ยเอ่ออยากจะได้ให้ให้ทำแบบอุปกรณ์หรือเป็นเฟอร์นิเจอร์ยังไงที่แบบใช้ไม
ค่ะ
อืม
้
ครับ
ค่ะ
ก็บางทีเนี่ยลูกค้าก็ลูกค้าก็จะดีไซน์มาเอง
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยช่วยทำแบบนี้แบบนี้ให้อย่างเงี้ยค่ะเราก็มีเราก็มีทำให้บริการให้ค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผมแล้วก็
สามารถโทรถามได้
ใช่
ค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะคือเราก็ลองเปิดทำบางสาขาเนี่ยแต่แต่จริงๆแล้วตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
อืม
ยังยังไม่ค่อยกว้างขวางเท่าไหร่เ
อืม
ค่ะ
พราะเดี๋ยวนี้เนี่ยของในเมืองไทยนี่เยอะมากนะคะพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือ
ฮะ ครับ
shelf สำเร็จรูป
ใช่
ใช่ไหมคะอาจารย์ก็ก็คงจะทราบดี
ครับ ใช่ครับ
โฮมโปรก็ขายเยอะนะ shelf สำเร็จรูป
เคยเอารูปมาดูให้ดู
อุ้ยอาทิตย์นี้ค่ะอาทิตย์ที่
อ่าใช่
แล้ว
แล้วเนี่ยค่ะ
ไหมคะ ก็
ผมแอบไปถ่ายรูปมา
<laughs> เอาแอบถ่ายรูปมา
คือคือคนไทยเนี่ยคือคนไทยตอนนี้ในในส่วนของเอ่อการทำในในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ดีไอ
อือฮึ
วาย เนี่ยยังค่อน
ค่ะ
ครับ
ข้างน้อยนิดนึงนะคะแต่ว่าถามว่ายังมีกลุ่มที่สนใจไหมยังมีกลุ่ม
น้อย อืม
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเอ่อส่วนใหญ่คนไทยก็จะแบบเป็นแบบ buy it yourself มากกว่า
ใช่
อือฮึ
นะคะก็คือซื้อในสิ่งที่ตัว
ซื้อมาง่ายกว่า
ซื้อ
เองชอบแล้วก็มาตั้งนู่น
ใช่
ตั้งตั้งตั้งแล้วก็
ตั้งนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
วางวางวางจนจะ
ค่ะ
ใช่ครับ
จนจะต้องมีเรื่องของการจัดเก็บ
ใช่ครับเพราะว่ามีบางอย่างเนี่ยที่ผมเห็นแล้วแบบ
ใช่ค่ะ
อยากซื้อมาติดที่บ้านจังเลยอย่างชั้น
ค่ะ
อืม
โชว์ที่เอ่อสามารถจะซื้อมาติดตั้งเองได้อะไรพวกนี้นะครับก็อันเนี้ยผมเชื่อว่าโฮมโปรก็คงเตรียมเอาไว้รองรับ
ค่ะ
target หลายๆอัน
ก็ก็ก็ตรงนี้ก็เป็นสินค้าที่น่าสนใจนะคะเพราะ
ค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อมีความรู้สึกว่าแต่ละบ้านนี่นะคะก็ชอบเก็บของเนาะ
ใช่
อืม
ชอบเก็บของหรือชอบโชว์ของเนี่ย
คือ
ยังงงไหม
คือคือมัน
ไม่
มันแยกไม่ออกนะมันมันปนๆระหว่างการ
มันปนปนกันไปนะครับ
การ การการเก็บและก็การโชว์
ใช่ไหมคือคือซื้อ shelf มาทำ shelf เยอะๆ
ค่ะ
ใช่
แต่ก็จะโชว์ของและเก็บของไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมันก็เลย
ใช่
เก็บมากๆมันก็เริ่มรกใช่ไหมคะ
ของที่ มันก็เริ่มรกครับ
แล้วก็ไม่รู้จะเก็บที่ไหนต่อ
ครับสุดท้ายก็รกอยู่ดีเพราะฉะนั้น
เออเงี้ย เออ
ค่ะ
ก็จะเราก็เลยมีหน้าที่มา
ต้องมา
ดูแล
ชวนคุณผู้ชม
มาชวนให้ดูแล
ใช่
แล้วก็ที่
มา
คืออา
สำคัญดูแลได้
ค่อยๆจับ
อาจารย์อาจารย์ตองเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสามารถมากในการ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ขอบคุณ
ทำเรื่อง
ในเรื่อง
ครับ
ของการจัดเก็บนะคะไง
การจัดการเก็บ <chuckles>
อาจารย์ตองคงต้องมีตัวอย่างเยอะๆมาให้ท่านผู้ชมดู
เดี๋ยว
อืม
นะคะจะได้เกิดไอเดีย
จะว่าง
ค่ะ
ว่างๆจะแอบแวะไปถ่ายรูปอีกถ้าเกิดผมถูกยามจับนะครับผมจะโทรหาพี่หุยนะครับ
<chuckles> จับ ค่ะ พี่อุ๋ยคะ ยุ้ยคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย คนจะต้องสงสัยแน่เลย เพราะว่าพี่อุ๋ยบอกว่าเนี่ยราคามันไม่แพงในส่วนของ
อืม
Home Care เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ย อ่า การล้างแอร์เนี่ย ใช่ไหมคะ ก็ ก็ประมาณเท่าไหร่ อ่ะ ห้าร้อย หกร้อยเจ็ดร้อย
ก
แปดร้อ็ย แล้ว
แอร์นี่จะประมาณหกร้อยห้าสิบบาท
อืม
ถามว่าเออแพงกว่าท้องตลาดนิดนึงไหมก็คิดว่าในในเรื่องของช่างเนี่ยค่ะอาจจะแพงกว่านิดนึงแต่ว่าเราเราเนี่ยมีสิบสี่ขั้นตอนในการทำนะคะเพราะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความปราณีต
อืม
ค่ะ
นะคะเรื่องของความชำนาญเนี่ย
ครับ
เราต้องบอกว่าหรือเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราต้องบอกว่าเราก็ค่อนข้างจะเป็นมืออาชีพพอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วความปลอดภัยอีกล่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมคนที่ล้างแอร์เนี่ยเขาจะต้องขึ้นถึงห้องนอนเลยนะคุณนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็รับประกันได้ว่าคนของเราเนี่ยถือว่าเราได้รับความชำนาญและมีประสบการณ์มา
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั้นอาจจะแพงกว่าตลาดนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกล้างตู้เย็นล้างอะไรพวกนี้ก็จะประมาณห้าร้อย average นะคะต้องอันนี้เดี๋ยวต้องเข้าไปดูในในเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าใครสนใจในไม่ว่าจะเรื่องของการปรับปรุงบ้านของตัวเองนะคะ
อืม
นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการดูแล
อืมใช่
เพื่อใช้เพราะว่าเพื่อยืด ยืดอายุการใช้งานของสิ่งของต่าง
อืม
ผมสนใจประเด็นประเด็นนี้คุณโยประเด็นเรื่องของการทาสี
ๆค่ะ
อืม
อือฮึ
นะครับเพราะว่าผมพยายามหลายคนนะครับอยากอยากจะเปลี่ยนสีห้องของตัวเองเปลี่ยนสีบ้านของตัวเองนะครับแต่ว่าก็บางทีก็ไม่รู้จักใครอะครับไม่ไม่มีช่าง
ค่ะ
นี่เลยค่ะ
อยู่ในมือเลยครับ
อาจารย์ต้องเข้าไปที่ Home Pro เลย
ค่ะ
อืม
ต้องเข้าไปเลยนะคะ
ดิ่งเข้าไปเลยนะครับ
อาดิ่งเข้าไปเลย
ดิ่งเข้าไปเลยไปที่แผนกสีเลยนะคะ
ครับ โอเคครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าท่านผู้ชมจะต้องดูว่าสีเนี่ยอยากจะทาสีอะไร
อ่าครับ
อืม
อยากจะทาสีทั้งทั้งทั้งภายนอกบ้านหรือทั้งข้างในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าทาสีแบบนั้นแบบนี้เนี่ยอยากจะเลือกสีอะไรเรามี ทรี ดี ด้วย
อ๋อเหรอครับ
อืม
เราสามารถดีไซน์ออกแบบให้ได้ด้วยว่าเนี่ยค่ะถ้าคุณคุณผู้ชมดูว่ามีสีนี้อยากจะได้สีนี้สีนี้แมทช์กันไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่า
อืม
บางคนเนี่ยที่เขาทาสีใหม่เนี่ยเขา เอาตามหลักฮวงจุ้ยด้วยนะโอ้ยตอนนี้
อา
อืม
นี่ที่สีขายดีเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่คุณผู้ชมจะ
แล้ว มีมีแล้ว
ใช้วิธีแก้
จะใช้
มีคนแนะ
ด้วยด้วยสี
วิธีใช้วิธี
แนะนำแนะนำ
แก้ด้วยสี
แก้ด้วย
เรื่องฮวง
ใช่
สี
จุ้ยนะ
อ่า
ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมโทรศัพท์มานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นี่นะคะ คุณหูยังอยู่กับเราเนี่ยนะ เดี๋ยวจะแนะนำ แนะนำได้ด้วยใช่ไหมคะ ว่าควรทาอะไร
โอ้ไม่คงไม่ไปไม่ถึงขนาดปรมาจารย์ฮวงจุ้ยแต่อาจารย์ตองเนี่ยต้องไปศึกษาแล้ว
ค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่าได้ข่าวว่าคนที่จบสถาสถาปัตย์
ค่ะ
ครับ
เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไปศึกษาฮวงจุ้ยเพิ่มเติม
อืม
อืม
แล้วทำให้โหมีมูลค่ามากเลยอาจารย์
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็นะคะโทรมานะคะที่เบอร์ ศูนย์สอง ค่ะ เก้าสามหก สามสองศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็ ศูนย์สอง เก้าสามหก สองศูนย์หกหก ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าจริงๆงงนะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ไปไหนเขาบอก อุ้ยไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องดูฮวงจุ้ยก่อน จะ
อืม
ครับ
แบบเลือกสีตามใจเราไม่ได้แล้ว
อืมครับ
เพราะมันมีส่วนใช่ไหมคะ
งั้น
มีส่วนทำให้ชีวิตมัน
ก็บางคนนะคะอันนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะไม่ไม่ได้เจอกับตัวเองแต่ว่าน้องๆก็จะบอกว่าเนี่ยค่ะไปดูมาแล้วเนี่ยห้องหนูจะต้องสีชมพู
อืม
พอเขาบอกว่าพอเขาทาสีชมพูเสร็จเนี่ยค่ะเขาถูกลอตเตอรี่เลย
โอ
เออ
โอเค
อืม
อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมันจริงหรือยังไงนะ
ครับ
ค่ะ
เออก็ก็ลองดู
ก็ ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่
ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่แต่
อย่าลบหลู่นะคะ
แล้ว
คือแต่ฮวงจุ้ยไม่ใช่ไสยศาสตร์นะคะ
ถูกต้องครับถูกต้องเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ครับ
ฮวงจุ้ยนี่เป็นวิทยาศาสตร์นะคะค่ะ
อือฮึ
อันนี้อันนี้จริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีเป็นหลักเหตุผลทางวิทยาศาสตร์แล้วก็
เป็นเรื่องของการรับพลัง
ใช่เป็นเรื่องจิตวิทยาด้วยจิตวิทยาของมนุษย์กับสภาพแวดล้อมแล้วก็ธรรมชาตินะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ มันมีคำถามมาถาม ถามส่วนหนึ่งก็คือว่า อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดโฮมโปรไปดูแลเนี่ย หากมีเครื่องใช้เกิด เกิดพังขึ้นมาเนี่ย มีบริการซ่อมไหมคะ
คืออย่างนี้ค่ะปกติเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมีการันตีมีการรับประกันอยู่แล้วซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะต้องติดต่อแบรนด์นั้น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ครับ
สมมุติว่าแต่ว่าจะผ่านโฮมโปรก็ได้ถ้าซื้อของที่โฮมโปรคุณ
ค่ะ
อืม
ไม่ได้รับการบริการที่ดีจากแบรนด์นั้นๆเนี่ย
ค่ะ
อือฮึ
นะคะหรือว่าจะดิวที่ติดต่อไปที่แบรนด์นั้นโดยตรง
ค่ะ
ครับ
นะคะถ้าแบรนด์นั้นไม่ดีกับคุณคุณก็มาได้เลย
เอ่อ
call center เราเดี๋ยวนี้รับ complain ด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับ
เออดูแลดีค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ คือต้องไปลองบริการรับรับบริการดู
ลองไปใช้บริการ call center ของดิฉันดู
อ๋อ call center เหรอครับโอ้โฮผม
ค่ะ ดูแลทุกสิ่งอย่างให้ลูกค้าเลย
คือผมว่าจุดขายหนึ่งที่ทุกคนสบายใจก็คือว่าเวลามีปัญหาแล้วเนี่ยสามารถจะเอาไปคุยเอาไปเปลี่ยนหรือ
ค่ะ
คือผมผมก็เปิดเปิดรับรับฟังว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ครับไม่ปฏิเสธลูกค้าอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ครับ
ไม่ค่ะกำลังดูอยู่ค่ะว่าอย่างในเครื่องกรองน้ำเนี่ยมันเป็นการรักเอ่อจะดูแลรักษายังไงคะ เห็นบอกว่ามีมีเรื่องของเตาแก๊สด้วยนะคะอ่าเตาฝังนะคะอ่างซิงค์เตาอบนี่ได้หมดเลย
คือเพราะว่าอย่างเตาแก๊สหรือเตาฝังเนี่ย
ค่ะ
เวลาคุณใช้ เยอะๆเนี่ยค่ะมันจะมีเขม่ามีน้ำมันคราบอะไรใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เออมีบางบ้านบอกว่า ให้คนรับใช้ทำก็ได้แ
อืม
อืม
ต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีน้ำยาเรามีคนที่จะเข้ามาแล้วโอ้โหรับรองเลยสะอาดหมดจด
ค่ะ
อืม
ตรงเหลือไว้พวกเครื่องดูดควันใช่ไหมคะ
ครับครับใช่
คราบติดไปหมดเลยเนี่ยคุณทำยังไงคุณก็ไม่หมดหรอก
อืม ใช่ครับ
ให้โฮมโปรทำเนี่ยคุณจะเอี่ยมเลย
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมมีหลายบ้านนะครับบ้านผมก็เป็นนะครับคือมีฮูด
ค่ะ
ในบ้านแล้วมีภรรยาคนเดียวไหมคะอ๋อ
มีคนคนเดียวครับ
ค่ะ
ตกใจค่ะ
นึกว่า นึกว่า นึกว่าภรรยามีหลายคน
อ๋อไม่ครับภรรยาคนเดียว
ค่ะ
บ้านหนึ่งหลัง
อ่า
เอาบ้านหนึ่งหลังค่ะ
ใช่ ครัวเนี่ยครับไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ากลัวว่าควันมันจะออกไปแล้ว
อ่าฮะ
อืม
แบบมันจะทำให้เปรอะเสีย
ตายเสียดายเนาะ
ค่ะ
ดายนะหลายผมผมเชื่อว่าหลายคนเป็น
แต่ว่าคุณใช้ไปเลยแล้วเดี๋ยวให้คนของเรามาล้างให้
เต็มที่
อืม
เต็มที่เลย
เลยไหมครับเดี๋ยวผมจัดหนักทำ
ตกลงจะให้ล้างฟรีไหมคะ
โทรโทรศัพท์ผมกดเลยดีกว่า
กดเลยค่ะช่วยกดเลยนะคะ
กดเลยเดี๋ยวช่วยกดเลยนะคะช่วงนี้นะคะไม่เพราะว่าขึ้นอยู่คิดว่าเนี่ยตอนนี้
เชิญโทรเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้พิเศษจริงๆ
ค่ะ
คงโทรศัพท์ไปที่โฮมโฮมบอกแล้วเห็นเห็นขึ้นเนี่ยค่ะ
เออ
call center ถอย
ไม่ใช่โทรไปที่ call center นะคะเดี๋ยว
โทร call center
โทรมาที่รายการเลยครับ
เดี๋ยว call center งงนะคะคุณโยต้องประกาศนะคะประกาศใหม่นะคะ
โทรมาที่นี่
โทรมาที่รายการนะครับ
ต้องโทรมาที่นี่ค่ะถึงจะได้ค่ะโทรไป call center
ใช่ครับ
ไม่ได้นะคะ
ค่ะค่ะโทรมานะคะที่เบอร์นะคะ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สี่ นะคะ แล้วก็ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หก ค่ะ
ครับ
อ่า
ไม่รู้ขึ้นขึ้นเบอร์เบอร์ call center เหรอโทร
ให้ให้ระบุว่าให้ระบุว่าอยากจะล้างแอร์
call center อืม ค่ะ
ครับ
อยากจะล้างเครื่องซักผ้า
ใช่ค่ะ
นะคะอยากจะล้างเมื่อกี้บอกลืมไปว่าเครื่องทำน้ำอุ่น
เครื่องทำน้ำอุ่น
อืม
ที่
ค่ะ
ทำความสะอาดที่นอน
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือล้างแท้งน้ำก็ได้เออล้างแท้งน้ำก็ได้
ค่ะนะคะถ้าโทรมาตอนนี้นะคะรับรองได้จะได้รับบริการฟรี
ได้ฟรีค่ะ
นะคะ จาก Home Pro นะคะ ในเรื่องราวที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผม
บอกแล้วไงคะ จะขออนุญาตออกไปโทรเอง
ใช่อยากโทรมากแต่คิดว่าต้องได้ใช้บริการแน่นอน
อย่าโทรมาก
ค่ะ
อือฮึค่ะ
นะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดูแลทั้งหมดในเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านเนี่ยมันสำคัญ สำคัญคือหนึ่ง เราคิดว่าเราจ่ายค่าแค่เนี้ย แต่มันสามารถยืดอายุการใช้งานได้ไปอีกยาว
ครับ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าอย่างเรื่องไรฝุ่นเนี่ยมันสำคัญเหมือนกัน ต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราป่วยก็เพราะว่าเราสูดดมเอาไรเนี่ยไปเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มองไม่เห็นแต่ตอนที่เขาไปทำความสะอาดที่นอนคุณเนี่ยเดี๋ยวให้คนของเราแกะมาให้คุณดูเลยโอ้โหคุณจะเห็นแบบว่าน่ากลัวมาก
ใช่ ครับ
นะคะอันนี้จริง
ไม่กล้านอนอีกเลยแล้วทำไง
ขนาดเราเคยทำการทดลองเนี่ยคือเป็นแค่
ค่ะ
ที่นอนเนี่ยที่เราโชว์ในห้างเรา
ครับ
อือฮึ
ยังไม่ได้
ไม่ได้ใช้จริง
นอนยังไม่ได้ใช้เลยนะ
ฮะ
ค่ะ
โอ้ยังแบบมหังมาเลยอาจารย์
อ๋อใช่ใช่
ไรฝุ่นนี้น่ากลัวมากนะคะ
มันละเอียดมาก
ค่ะ
ก็ต้องทำความสะอาด
ไรฝุ่นนี่มัน มัน มันจะมีผลทำให้เราเป็นอะไรบ้างคะ
ก็เป็นภูมิแพ้อันนี้แน่เลยคือคือเป็นคนภูมิแพ้ต้องไอจามอะไรอย่างเงี้ยนอนไม่มีความสบายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ โอ้ แล้วอย่างนี้คะ อย่างเรื่อง อ่า บริการล้างปั๊มแท้งน้ำบน อันนี้จะทำ จะทำไง จะดูแลยังไงคะ เพราะบางทีเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับที่อะค่ะ
อุ้ยเรามีเครื่องมือ เครื่องฉีดความดันแรงสูงเรามีประสบการณ์เลยค่ะอันนี้รับรองว่าล้าง
ค่ะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องไปยกไป
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เคลื่อนย้ายไปอะไร เพราะว่าบางทีเห็นว่ามันเป็นอุปกรณ์ใหญ่อะคะ
ค่ะ คนของเราทำได้หมดเลยค่ะ
โอเคครับโหบอกนะครับว่าวันนี้นี่พิเศษจริงๆนะครับแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะทำไมไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยสายตีกันอยู่ข้างในค่ะ
อ๋อนะครับ
<laughs> ค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่หุยมากนะคะ คุณอรพินมากๆเลยนะ
ค่ะค่ะสวัสดี
ครับ
คะที่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ให้เกียรติกับทาง
สวัสดี
คุณครับ
รายการ
ค่ะ
ครับ
เรานะคะ มาให้ความรู้ในเรื่องของการทำ home care นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนค่ะ ขอบคุณเฟอร์นิเจอร์สวยๆเนี่ยค่ะจากทางโฮมโปรนะคะ
ใช่จากโฮมโปรครับ
รู้ ทุกเรื่องเรื่องบ้านนะคะ อย่าลืมบริการโฮมแคร์ด้วยนะคะ
ครับผม
ขอขอบคุณนะคะ นี่ค่ะตะแกรงสวยๆนะคะ จากรุ่งเรืองเทรดดิ้งค่ะ ขอขอบคุณนะคะคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทีมงานทุกๆคนค่ะ อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้อ่าอย่าลืมนะคะ วันพรุ่งนี้พบกับรายการ Colorful Color Yo ในวันของ Color Fun ค่ะ วันนี้คงต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ